ไอ้ตรงเสาแดงๆที่มันหมุนๆนะพี่เห็นโกดังนั้นมั้ย
แต่พี่ต้องเหินเหลี่ยมพอได้แล้วมากูมาแล้ว
พี่เหินเหลี่ยมชนแทงน้ำอ่ะพี่
ขึ้นมาแล้วพี่ไล่มันเองพี่ล่ามเอง
พี่ชนเลย
ยิงก่อน
ขยับเข้าไปหามันใช่ปะ
ขยับเข้าไปใช่ไหมรถหายหมดเลยเนี่ย
วอเตอร์อยู่ไหนวอเตอร์
ไอพอไฟเรียกหน่อยดิ
เขาตกรถเหรอไม่กูชนมันตกจาก
มันไปชนนะพี่มันไปชนนะมันไปชนนะ
เออเอาเลยเอาเลย
อันนี้เราชนแล้วใช่ปะเราชนแล้วใช่ไหม
ชน
เข้ามาเข้ามา
โดนยาง
เข้ามาเข้ามา
พี่โดนลุมพี่โดนลุม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปกำลังไปกำลังไป
รถเด่นเกิน
มูติดรถมูติดรับหน่อยรับหน่อย
หน้าธนาคารเข้ามาเลย
พีได้หลายคันเลยนะพี่
ไม่มี เอ้ยเดี๋ยวกูกลาง MP เดี๋ยวกูกลาง MP มาเลยกูกลาง MP กูกลาง MP มาเลยมาเลยมาเลย
มาหน้าธนาคารเลย
เฮียมันคิดผิดแล้วมันเอาตัวปีศาจลงไฟลงรถกันอ่ะ
อะไร
เขาจะพังแล้วครึ่งหลอด
แค่คันเดียวดิ
ยิงก่อนนะพี่ยิงก่อนนะยิงก่อนนะยิงก่อนนะ
อย่าบัมมั่วอย่าบัมมั่วมึงมีจุดหมายปลายทางหน่อยเวลาเล่นไฟอ่ะไม่ใช่แบบเล่นเรื่อยเว้ย
ไม่หน่อยเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวลงซ้ำไปเลยเดี๋ยวยิงให้
เต้สั่งไปเต้แต่อย่างเงี้ยเต้
กำลังไปพี่
ไอ้เต้กำลังมาแป๊บนึงกูกำลังปลุกปั้นปีศาจมันอยู่
ซ้ำหน่อยได้ไหมคนนึงอ่ะ
ต้นหนึ่งมาต้นหนึ่งมาต้นหนึ่ง
ไอ้ฟังมันอยู่หน้าโกดังตกเยอะนะหน้าโกดังตกเยอะ
โกดังมาก่อนมาก่อนหน้าโกดังสองตัวเนี่ย
ถ้างั้นไม่เล่นหน้าโกดัง
พี่กดให้
กลับมากลับมา
ไปเล่นหน้าโกดังไปเล่น
หน้าไว้หน่อยผมลง
กลับมา
ไฟลงซ้ำเลยเซ็ตไฟลงซ้ำเลยเซ็ตไฟ
ชนผมปิวเลยพี่ผม
ตกสองตกสองตกสองเพื่อนมันตกสองมันตกสองมันตกสอง
นะมันเยอะแล้วเดี๋ยวผมกลับไปที่รถ
ไฟเอ็กไม่ลงไป
เห็นปะยิงมันตกสองเพื่อน
ล็อกรถหรือเปล่า
ล็อกเรียบร้อยไม่หลุดพี่รถไม่หลุดรถไม่หลุดไม่เป็นไร
ระวังมัน
มาหน้าโกดังหน้าโกดัง
มาทำ
ตกสามมันตก
นะกูตกตรงกลางนะเพื่อนตกตรงกลางเลยนะ
ตกฟรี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 
ลงไปซ้ำได้ปะ
ตกตรงกลางเลยนะตรงอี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 
บางกูแบ่งคนเล่นหน่อยแบ่งคนเล่นหน่อยแบ่งคนเล่นหน่อย
ไล่เทสลาเทสลาใหม่เทสลาตัวทอง
มันดีเฮ้ยลงมาซ้ำสักคนนึง
ลงแล้ว
อย่าเพิ่งลงไม่เยอะอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะ
เยอะ
คนสองคนก็พอแล้ว
ลงเยอะ
ไอ้ยิงผมตดรถดิเนี่ยไอ้คอติตายิงผมตดรถนะยิงผมตดรถนะไล่ไล่ไล่หน่อยไล่หน่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเทสลาแตกแล้ว
เอาศพ เอาศพไปหนองปลา
ยิงผมตดรถนะโดนซ้ำนะโดนซ้ำตรงกลางนะไล่ไล่ต่อไล่ต่อเนี่ยเอาไป
ฟัง
หาปืนมันหาปืนมัน
ฟังมาเล่นตรงหน้าโกดังมาเล่นหน้าโกดังอย่าแยกนะเพื่อนเราอย่าแยกกัน
ไอ้ตีเฮียตีอยู่ไหนวะเออมึงเล่นสองไฟนะ
ดึงตัวไปน้อง
ไปหมดเอาศพไปหนองปลา
เป็นสองไฟนะ
ซ่อนในโกดังเลยเอาไปซ่อนในโกดังเลย
แยกสองไฟนะตอนนี้เพื่อนตายตรงไอ้ลานบินอ่ะ
มาเล่นไฟหลักมาเล่นไฟหลักเลย
ฟังกูมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางฟังกูตรงหน้าโกดังอ่ะกลับมาเล่นตรงกลางให้หมดกลับมาเล่นตรงกลางให้หมด
เลยหน้าโกดังไปเลยหน้าโกดัง
มึงเบอร์ในตัวที่มันถือศพเพื่อน
โกดังอ่ะกลับมาเล่นตรงกลางให้หมด
ตรงลาบินเพื่อนก็โดนนะแต่คุบมันโยกเริ่มโยกไปที่คุบเราแล้วนะ
มาหน้ามาตรงกลางให้หมดตรงหน้าโกดังอ่ะมาตรงกลางให้หมด
ศพนั้นเอาศพไปไกลเลยไปรวมกับเพื่อน
พี่โดนยิงมาหน้าโกดัง
มากลับมากลับมากลับมาหน้าโกดังมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรง ลานบินลานบินลานบิน
บินลาบินบินละเด้บินลาดิน
มึงมาทางเสาแดงนะเว้ยมึงฟังเสียงกูนะมึงอย่าเล่นสองไฟนะลงไปชุบเพื่อนคนหนึ่งดิ ไม่ต้องลงเดี๋ยวกูรับเพื่อนมาชุบไอ้นี่ขึ้นมาดิไอ้หัวเหลืองขึ้นมาดิ
มาไวพีนะมันจะไวพีนะรถตกออกนะ
มึงวิ่งไปถึงให้วิ่งไปถึงให้ถึงศพเพื่อนไปวิ่งไปให้ถึงศพเพื่อนไป เลี้ยงให้เพื่อนไปชุบหน่อยตรงนี้
เลี้ยงพี่เอ็กหน่อยยิงเลี้ยงพี่เอ็กหน่อย
เลี้ยงไปให้ถึงศพเพื่อนหน่อย
ขับออกนะมันขับออกหมดแล้วเนี่ย
ไม่มึงฟังกูนะมันมาเล่นแค่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรหลุดลงมาเนาะ
เนี่ยในโกดังสองคันมาหน่อยดิโกดังมาสองคัน
เพื่อนฟังกูมึงอย่าเล่นแยกดิมึงเล่นแยกทีไรมึงตายกันตลอดเลย
ไม่เดี๋ยวไปดูให้ตรงโกดังอ่ะสถานการณ์เป็นไงวะไอ้เหี้ยเออบอกให้ย้ายมามันย้ายไม่ได้หรอหรือว่า
มันไปทิ้งไม้เอาศพ
พี่กลับขึ้นรถได้ไหม
ฟังก่อนฟังก่อน
เอาศพมันไปทิ้งไกลเอาศพมันไปทิ้งไกล
เต้ขึ้นรถกูมาดิเต้
ซ่อมพุ่มแล้วก็ซ่อมก่อน ไล่ประมูลไปดิไล่ประมูลดิสีขาวไล่ประมูลไปดิ
มันหนีเหรอ
ไล่ประมูลดิสีขาวอ่ะ เลยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ออกหมดเลยว่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรหลุดลงมาเนาะหลุดลงมาเนาะ
ไปหลุมโรงพยาบาลไปหลุมโรงพยาบาล
เด็กเด็ก
รออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไล่ประมูลมันก่อนไล่ประมูลมันซุน
สามคนหนึ่งสามคนหนึ่ง
มาแต่งมันเนี่ย
ซุนประมูลมันซุน
ไปทิ้งเลยเอา
สี่มันรถสี่รถสี่เอ้ยมันแค่เต่ามันแค่ต้น
ไอ้เอารถไอ้ฟังกูเอาศพมันมาทิ้งกลางถนนนี่เอาศพมันให้มันแบบคิดว่ามันน่ามาชุบเอามาทิ้งกลางถนนตรงกูน่ะ
ตัวปูนไฟตัวปูนไฟเอาดิ
รถสี่ตกข้างกำแพงเห็นป่ะ
หัว
เอาหลเอาศพมันมาทิ้งกลางถนนดิเอาศพมันทิ้งกลางถนน
แกนตรงไหนวะ
เอ็ก
เอาศพมันมาทิ้งกลางถนนไมจีให้มันดูหน้าชุบออ่ะ
เพื่อน
ไปซ้ำไปคนหนึ่งซ้ำคนหนึ่งหัวเหลืองซ้ำเลย
นั่นตัวนั้นขัดให้หน่อยรถสีขาวอะ เต่าเห็นปะอันสีขาว
สี่
กูวางพีเหี้ยขอโทษน้อง
ว่าโลมามันโลมามัน
เฮ้ยลงมามัน
ไปตรงโกดังแล้วโลมาขาว
ลงมาขาว
มัมเลยพี่ศพมัมเลย มัมมันไกลเลยนะเว้ย
ไหนหมดอ่ะไม่มีแค่นี้วะ
อันนี้เรียกว่าไฟนะ
เหี้ยเลี้ยวหิว มันดึงไม่ได้ครับ
เราไม่ต้องห่อเราไม่ต้องห่อเราไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อ
เฮ้ยเอาดึงได้เหรอ
ไม่ต้องห่อนะไม่ต้องห่อนะ
เหี้ยเฮกอยู่ไหน
อะไรผมเอาไปหมดแล้วอยู่นี่อยู่นี่
ตรวจมึงลงซับมึง
อยู่ไหนวะ
ปืนเหี้ยอะไรฮะ
มันดึงได้ยังไงวะศพไม่ได้อยู่ใกล้
ได้ก็
เฮ้ยมันกระเด็นไปไหนวะ
ทำมันดิ
รถอยู่หน้าโกดัง
เอาศพไปทิ้งกลางถนนศพไปทิ้งกลางถนน
เลยนัว
จอดใกล้เกินว่ะ
ไม่เห็น
อะไรของมันวะมันมาตั้งลำรอเราแล้วมันหนีเราทำไมวะ
รถกับพี่
ไหนแล้ว
พี่อยู่ข้างบนพี่เชามันอยู่ข้างบนตรงรับขึ้นมา
ซ่อมรถอยู่
ปนเลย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 
เห็นศพปะน่ะเห็นศพปะ
ปนเลยปนเลยปนเลย
อีก3ศพป่ะไกลๆ
แม่งปล้นเลยอ่ะ
อีก3ศพไกล
จบเลยเต้จบเลย
ไปก็เพื่อนหนีไอ้นางโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยแกงขยะไอ้เหี้ยโง่ มึงไปเรียกไอ้เหี้ยทางมาให้กูด่าดิไอ้ควายไอ้เหี้ยแกงส้นตีน
นี่มีไหมเนี่ย
ควายเหี้ยแกงยังกากไอ้เหี้ยไฟก็ไฟได้กันแต่เวลาเพื่อนรถแม่งหนีไอ้ควาย
พวกโกคอยที่อะไร29
หายหมดไอ้โง่ไอ้ควายใครเขาจะแรงวะไอ้เหี้ยแกงส้นตีนไงไอ้ทุเรศ
เอ้ยมันมีไอ้นี่มันมีการ์ดอะไรแปลกๆด้วยอ่ะดูดิมันปล้นได้ปะการ์ดแบ็คอะไรสักอย่าง
ห้าศพพี่
ไม่ใช่หน้าที่ศพ
พี่มันมาคู่เพื่อนในโกดัง
เอาดิเอาดิ
พี่ทิ้งไงพี่ทิ้งไง
ตรงนี้มี6ศพนะตรงนี้6ศพ
เดียว
เฝ้าไว้นะเฝ้าไว้
บนหลังคาก็มีไม่ใช่ใครเอาเพื่อนไปไว้บนหลังคา
ในโกดัง3
ข้างล่าง
ไหนวะ
การ์ดอะไรวะพี่เอก
ข้างไหนข้างไหน
ข้อมูลพี่เหรอพี่เรามา
ดูดิมันมีการ์ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบ็คอะไรไม่รู้อ่ะ
จุดเลยเว้ย
มันรู้ได้ไงอ่ะใครยิงวะ
เนี่ยไอ้ศพนี่มันมีการ์ดอะไรไม่รู้แปลกๆปล้นได้ป่ะไม่รู้มันดูดิ
เจอน้องหัวดำของพี่อ่ะพี่ดาวไหมพี่
มาซิมาซิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
นั่นในโกดัง
โอ้มันติดอยู่ในรูอ่ะ เว้ยตกอยู่ในรูอ่ะ
ตรงนี้ได้6ศพนะเพื่อน
ตรงนี้ได้อีกตรงนี้มีอีก
ตรงนั้นไม่กี่ศพ
มีเยอะแค่
ไปตายได้9ศพเลยกูนับแล้ว
ได้แล้วได้แล้วข้างบนข้างบนตายไหม
ได้ปล้นเลยพี่ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
ปล้นแล้วก็ห่อ
9ศพห่อเลยมี LK ห่ออยู่
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อย
อย่าเพิ่งห่อนะ
มาหาแบบนี้มาหาแบบนี้
มันมีตัวติดอยู่ในรูด้วย
คนนึงขอคนเอาห่อให้หน่อย
โกดังมาหา
ห่อไปเลย
ไอ้เต้ไอ้เต้เจอซีเกตไอ้เต้
ใครพร้อมห่อไปเลยใครพร้อมห่อไปเลย
ซีเกตเจอซีเกต
ใครวะ
มาแล้วนะหมอบินอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยทำอยู่ดิ
ไอ้ไม่แต่ตรงกูมีศพหนึ่งไง
เอ็กเตอร์ปรับใหม่ดิ
มีห่อเอามาให้ห่อเอาห่อไหมพี่มาวิน
ตรงผมมันมีตัวติดในรูอ่ะไม่ได้
ห่อให้
มีนี่เปล่า
ต้องเพื่อนไหนเพื่อน
ผมไม่มีห่อ
ห่ออยู่โกดังเนี่ย
มา
อะไรบินได้วะ
ตรงโกดังไม่มีห่อมาหา
ตรงนี้ตรงนี้
พี่
เต้มีเต้มีห่อมีใช่ไหม
เนี่ย45เนี่ยห่อเลยใครที่มีห่อ
ไม่ห่อแล้วครับ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยอันนี้มันนี่โอเคเขาอุ้มอยู่ห่อเลย
ได้เอาห่อไหมหน่อย
กูยิงวัวขาวยิงวัวควายอันเดียวนะ
พี่โปเต้อยู่ไหนครับพี่โปเต้
เบอร์อะไรเบอร์อะไรส่งโลให้
พี่ได้ไหมที่ไปซ้ำว่าตัวเดียวปะเอ็นเด็กดำปะ
ไอ้เต้อยู่ไหนเต้
ใช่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 
เนี่ยพี่มาแล้ว
อยู่พาวป่ะ
ตัวใครตัวมัน
ผมห่อใช่ไหม
พวกเราถอยซ้
เดี๋ยวนี้เอ้ยห่อ
ตัวใครตัวมัน
อยู่ไหนกัน
หมอบินอยู่ห่อแล้วก็ไปเลย
เลยห่อเราไปเลย5กับ46นะ
พี่รู้นะ
เฮ้ยอย่าให้โฮมลากเหี้ยโฮมมันโง่
อยู่ตรงเนี้ยตรงที่เขาห่อมึงมารับ
เอางี้พี่เอ็กซ์พี่ลากไหมงั้นอ่ะเอาผม
เอ้ย
เพื่อนเป็นเหี้ยตายไม่มีใครเห็นเลย
มึงอยู่ไหน
สามท่อสามท่อ
สะพานเหล็ก
มึงขับแถวสามท่อให้เพื่อน
มือว่างมาสามท่อดิ
มึงอุ้มอยู่
ใครจะอุ้มแทนปะใครอยากอุ้มแทนปะ
ไม่รู้เพื่อนตายไม่มีใครเห็นเลย
ไอ้จุด จุดอุ้มยัง
มือว่างมาสามท่อ
มาเผาจุดมาเผาเผาข้าทหาร
ไอ้อุ้มแบบโหดอุ้มไปเลยนะเว้ยไม่ต้องให้เพื่อนอุ้มนะถ้าใครอุ้มแบบมั่นใจอ่ะอุ้มไปเลย
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยมาเผือกรถได้ปะอยู่ตรงนี้นะตรงทางออก
อยู่พาวแล้วเนี่ย
อยู่ตรงเบิกรถ
ขอเร็วๆนะเว้ยมือเปล่าอ่ะไม่มีขับรถมึนขับรถเหม่อไม่เอานะเว้ยมาสามท่อเร็วๆเลย
ตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูไป
โอ้ไงมาส่วนที่ผมมา
เอออุ้มไปเลย
นะอุ้มไปเลย
แค่อยู่พาวไอ้เดี๋ยวว่าเจ้านาโน
มาเลยเบลนี่มาเดี๋ยวผมไปครบให้
เองมาถึงก็บอก
กล้าเล่นเลยตีมึงกล้าเล่นกล้าอะไรเลยเจอเพื่อนมันจะ
ไปรวมหน้าคุกก็ได้ปะ
พี่ดินอยู่ไหนเดี๋ยว
ฟ้าใคร
ตกน้ำผมอุ้มเอง
กบฟ้าใครกบฟ้าใคร
ไอ้มันตลอดเต็มเลยเดียวไอ้เหี้ยเกือบตกรถ
มารวมหน้าคุกมารวมหน้าคุก
เหมือน
หน้าคุกเลยมูไปแล้ว
พี่คาราไปแล้ว
ใครโดนไล่มาหน้าคุกได้นะเดี๋ยวเพื่อนชนได้บนเสาไอเสาคุกอ่ะ